ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นายพงษ์พิทยาธนไกรศรีทอง รองผู้ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดการประชุม และเป็นพยานการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในเรื่องของการจัดการขยะอันตรายชุมชน จังหวัดเพชรบูรณ์โดยที่จังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการนำขยะอันตรายของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ ไปจำกัดให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 127 แห่ง และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ขยะอันตรายหรือที่เรียกกันว่าขยะมีพิษ คือวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ผลิตภัณฑ์ที่เสื่อมสภาพ มีองค์ประกอบปนเปื้อนวัตถุสารอันตราย ที่มีลักษณะเป็นสารพิษ สารไวไฟ สารเคมีกัดกร่อน สารกัมมันตรังสี และสารที่ทำให้เกิดโรคเป็นต้น ขยะอันตรายในชุมชนได้แก่หลอดไฟ ถ่านอัลคาไลน์ แบตเตอรี่ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ กระป๋องสเปรย์ ภาชนะบรรจุสารเคมี แหล่งกำเนิดขยะอันตรายชุมชนจะเกิดที่บ้าน โรงแรม อู่ซ่อมรถ ปั๊มน้ำมัน โรงพิมพ์ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการทิ้งรวมกับขยะมูลฝอยทั่วไป และสถานที่จัดการขยะมูลฝอยทั่วไป ไม่สามารถที่จะป้องกันการแพร่กระจายของสารอันตรายได้ ประกอบกับการขาดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการขยะอันตราย หรือการลักลอบนำเข้าขยะอันตรายจากต่างประเทศ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากขยะอันตรายจะมีการปนเปื้อนในดินและแหล่งน้ำแพร่กระจายในอากาศ มีผลกระทบด้านพืชต้นไม้สัตว์และมนุษย์ทำให้เกิดการเจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด การจัดการขยะอันตรายชุมชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ตามข้อตกลงความร่วมมือนั้นจะมีจุดรวมขยะอันตรายหลักจำนวน 9 จุด ได้แก่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ เทศบาลตำบลหนองไผ่ อำเภอบึงสามพันรวมกับเทศบาลตำบลหนองไผ่ เทศบาลตำบลชนแดน อำเภอวังโป่ง อำเภอชนแดน รวมกับเทศบาลตำบลชนแดน เทศบาลวิเชียรบุรี เทศบาลสว่างวัฒนา เทศบาลแคมป์สน เทศบาลเมืองหล่มสัก เทศบาลตำบลหล่มเก่า และอบต.น้ำหนาว ซึ่งปัจจุบันปริมาณขยะอันตรายชุมชนใน 11 อำเภอ 127 เทศบาลและตำบลนั้น มีจำนวนทั้งสิ้น 7.76 ตัน ขยะอันตรายทั้งหมดนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นหน่วยดำเนินการโดยการจ้างบริษัทเอกชนทำการรวบรวมขนส่ง และกำจัดของเสียอันตราย ซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 2562 นี้